หมูแดงรู้ไหมโจทย์ที่อาจารย์ตรงจิตให้มาวันนี้เนี่ยมันตรงกับใจพี่เอิร์ธมากเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมสมัยพี่ทำงานวิจัยโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคเนี่ยเราสำรวจอาหารที่ฆราวาสญาติโยมเนี่ยถวายกับพระสงฆ์แล้วเราก็พบว่า
โอ้
ใยอาหารหรือว่าผักต่างๆที่ใส่บาตรเนี่ยต่ำมาก ดังนั้นเดี๋ยววันนี้พี่เอิร์ธจะทำให้อาจารย์ตรงจิตเห็นเลยว่าผักที่ให้มาเนี่ย ใส่เมนูไหนก็ได้ แต่ก่อนที่จะเริ่มทำอาหารเนี่ยพี่เอิร์ธจะมี challenge ให้หมูแดงเหมือนกัน
challenge อะไรอะพี่เอิร์ธ
อยากรู้ว่าผักที่ได้มาเนี่ยแต่ละชนิดมันมีสารอาหารอะไรบ้าง
ผักสีเขียวนะคะพี่เอิร์ธก็จะมีสารจำพวกคลอโรฟิลล์ค่ะสีส้มสีเหลืองนะคะก็จะมีพวกเบต้าแคโรทีน
อือหือ
แล้วก็สีแดงสุดท้ายก็จะมีไลโคปีนค่ะ
โอเคพี่ว่าหมูแดงลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะ
ลืมอะไรคะพี่เอิร์ธ
นี่ไงข้าวโพดอ่อน พี่ว่าดูแล้วเนี่ยมันจะเหลืองก็เหลืองนะแต่ก็มีสีขาวด้วยเนี่ยหมูแดงว่ามัน อยู่ในผักกลุ่มสีอะไร
จริงๆมันจะออกค่อนข้างเหลืองอ่อนๆนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกับสีเหลืองสีส้มค่ะพี่เอิร์ธ
อือฮึ อืม
ใช่แต่ว่าจริงๆมันก็จะมีผักกลุ่มสีขาวด้วยอย่างเช่นแบบหอมหัวใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
หอมหัวใหญ่อ่า
ใช่พวกนั้นก็จะมีอีกสารหนึ่งก็คือฟลาโวนอยด์
อ๋อโอเคแล้วอย่างสารต่างๆที่หมูแดงอธิบายให้พี่ฟังมาเนี่ยมันให้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้าง
จริงๆแต่ละสีก็จะมีประโยชน์ของเขาในตัวนะคะนอกจากได้วิตามินกับเกลือแร่แล้วก็ยังเป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆด้วย
อ๋อก็แสดงว่า ควรรับประทานผักที่ หลากสีด้วยเพื่อที่จะได้วิตามินและธาตุครบถ้วนแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระด้วย
ใช่ แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการอีกอย่างหนึ่งของผักอะค่ะพี่เอิร์ธก็คือมีใยอาหารค่ะ
แล้วใยอาหารเนี่ยมันดีต่อร่างกายของเราอย่างไรหมูแดง
เหมือนเป็นไม้กวาดอะค่ะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธลองนึกภาพลำไส้เรานะคะแล้วก็ไม้กวาดก็จะกวาดพวกเศษสิ่งตกค้างเศษอาหารที่อยู่ในลำไส้เราออกมาค่ะ
อ๋อก็จะทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างดีขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพดีด้วย และเมนูแรกที่พี่เอิร์ธจะทำในวันนี้ก็คือพะแนงไก่
พี่เอิร์ธพะแนงมันจะเสริมผักได้ยังไงอะ
ทำไมอ่ะ
ปกติเห็นแต่มะเขือ
ได้มะเขือพี่ก็มีแต่วันนี้เนี่ยพี่จะใส่ผักเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเดี๋ยวไปดูเลยว่าพี่จะใส่ผักอะไรบ้างเริ่มกันที่มะเขือนี่ต้องใส่อยู่แล้วนะครับวันนี้เราจะใช้เป็นมะเขือพวงต่อมาที่จะเสริมก็คือถั่วแขกมีฟักทองด้วยแครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อน นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของเนื้อสัตว์วันนี้ที่อย่างที่บอกใช้เป็นเนื้อไก่นะครับวันนี้พี่จะใช้เป็นเนื้ออกลอกหนังก็จะลดปริมาณไขมันได้นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยเวลาทำแกงก็คือกะทิครึ่งนมครึ่งลดปริมาณไขมันอิ่มตัวด้วยแต่วันนี้พี่จะใช้นมเยอะนิดนึงก็จะช่วยลดตัวไขมันลงไปได้อีกนะครับนอกจากนี้เนี่ยเครื่องปรุงของเราง่ายมากน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาส่วนน้ำเปล่าเนี่ยเอามาเติมกรณีที่ว่าต้มไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยน้ำมันแห้งจนเกินไปก็สามารถเติมน้ำได้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวมะกรูดซอยแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงอันนี้เพื่อความสวยงามหัวใจหลักเลยของแกงเนี่ยของแกงบ้านเราเนี่ยก็คือเครื่องแกงไหนหมูแดงขอเครื่องแกงพะแนงพี่นิดนึง
นี่ค่ะพี่เอิร์ธ
อ่าโอเคจะเห็นว่าเครื่องแกงเนี่ย สีสันเข้มแดงเนี่ยคือเครื่องแกงบ้านเราเนี่ยมันจะมีหลากหลายสูตรมากแกงแดงแกงเขียวหวานแกงต่างๆเนี่ยแต่พื้นฐานหลักๆเนี่ยหอมแดงเนาะกระเทียมกะปิผิวมะกรูดบ้างในในบางแกงต่างๆแต่ว่าสิ่งที่ให้เนื้อที่เยอะขนาดนี้เนี่ยจะเป็นหอมกับกระเทียมซะส่วนใหญ่ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยมันมีคุณค่าในตัวมันเองอยู่แล้วก็คือหนึ่งแหละน้ำมันหอมระเหย เพราะจะให้กลิ่นต่างๆถูกไหมสองก็คือตัวของใยอาหารที่อยู่ในหอมกับกระเทียมเองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้แกงของพริกแกงเนี่ยมีใยอาหารเพิ่มมากยิ่งขึ้นอ่ะ
พี่เอิร์ธแต่หมูแดงได้กลิ่นเค็มๆอ่ะแล้วก็เนื้อสัมผัสมันดูเนียนๆนะหนูคิดว่ามันมีอย่างอื่นมากกว่านี้อีก
ใช่แล้วหมูแดงตาดีมากพริกแกงเนี่ยเครื่องแกงทุกชนิดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือกะปิที่จะต้องใส่เข้าไปให้รสเค็มให้รสที่หอมแล้วก็สมานเครื่องแกงให้เป็นเนื้อเดียวกันด้วย
อืม
หมูแดงรู้ไหมว่ากะปิเนี่ยทำมาจากอะไร
ไม่รู้ค่ะพี่เอิร์ธ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่จะอธิบายฟังว่ากะปิแล้วเนี่ยจริงๆบ้านเราเนี่ยกะปิเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องปรุงพื้นฐานเลยของอาหารไทยเนาะกะปิเนี่ยส่วนใหญ่ทำมาจากเคยหรือกุ้งเอามาหมักต่างๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยคุณค่าของกะปิเองเนี่ยก็มีคุณค่าทางอาหารด้วยหนึ่งแหละมีโปรตีนแน่นอนสองคือมีไอโอดีนเพราะว่าทั้งเคยและก็กุ้งเนี่ยมาจากทะเลเนาะก็จะมีไอโอดีนนอกจากนี้เนี่ยตัวกะปิเองก็ยังให้แร่ธาตุสังกะสีด้วย
อืม
แต่ก็ไม่ใช่สังกะสีมุงบ้านดังนั้นหมูแดงจะเห็นได้เลยว่าจริงๆอาหารไทยเองเนี่ยคุณค่าทางอาหารเนี่ยค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วก็จะต้อง เสริมผักบ้างในบางอย่างอย่างที่เมื่อกี้พี่ได้อธิบายไปเนาะเอาล่ะเดี๋ยวพี่จะเริ่มผัดเครื่องแกงก่อนเพื่อที่จะค่อยใส่เนื้อสัตว์แล้วก็จะทำพะแนงให้เสร็จหมูแดงลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไรอีกอะคะพี่เอิร์ธ
หมูแดงสอนพี่มาตลอดเลยเรื่องครัวปลอดภัย
อ๋อจริงด้วยนาฬิกา
ใช่หมูแดงต้องไม่ลืมถอดนาฬิกาวันนี้พี่ถอดมาแล้ว
ขอบคุณพี่เอิร์ธที่เตือนนะคะก็หลักการของครัวปลอดภัยนะคะเราก็ไม่ควรใส่เครื่องประดับค่ะเพราะว่าอาจจะตกลงไปในอาหารที่เราทำนะคะแล้วก็ปนเปื้อนได้ค่ะ
คือถ้าเป็นแกงสมัยก่อนเนี่ยก็คือมีหัวกะทิกับหางกะทิ แต่ว่าเราก็ใช้นมไขมันต่ำเนี่ยแทนหางกะทิได้
พี่เอิร์ธคะแล้วนมอะคะต้องเป็นนมพร่องมันเนยไหมคะ
ก็จริงๆเนี่ยถ้าเราใช้อย่างวันนี้พี่ตั้งใจว่านมเนี่ยใช้แทนหางกะทิเราก็ควรใช้เป็นนม ไขมันต่ำ
อืม
พร่องมันเนยหรือว่าอย่างบางแกงที่ไม่ได้ต้องการความเข้มข้นมากเนี่ยใช้เป็นไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้แกงน้ำเยอะๆเช่นแกงเขียวหวานแกงแดงอะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้นม
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้แต่อย่างวันนี้เนี่ยแกงพะแนงเองเนี่ยจะมีลักษณะน้ำที่ค่อนข้างข้นนิดนึงดังนั้นคิดว่าใช้นมไขมันต่ำก็จะ เพียงพอแล้วเครื่องแกงสุกแล้วแล้วพี่ก็ใส่นมจนหมดแล้วเนี่ยพอเดือดอีกครั้งนึงเนี่ยก็ใส่เนื้อสัตว์ได้เลย เออลองไหมแมลงลองคนพี่จะเริ่มปรุงรสแล้ว อ่าโอเคใช้ได้เลยก็คือกลิ่นหอมแล้วก็ไม่ได้กลิ่นไหม้แล้วก็ไก่สุกพอดีอันนี้จะเริ่มปรุงรสแล้วอย่าลืมก็คือช้อนตวงเนี่ยสำคัญวันนี้แกงพี่เอิร์ธก็หม้อขนาดนี้ขอสัก สองช้อนชาพอแล้ว คิดว่าน่าจะเค็มแล้วการปรุงแกงเนี่ยสำคัญมากก็คือระวังด้วยเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าพริกแกงใส่กะปิมาแล้วก็จะมีความเค็มในตัวเองอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วหมูแดงเดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึง นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวพี่ขอน้ำตาลปี๊บสองช้อนชาก่อน ต่อไปน้องหมูแดงพี่ขอ ใบมะกรูดซอย ใช่ใส่อ่าโรยลงมาเลย เดี๋ยวเราเก็บไว้ครึ่งหนึ่งเอาไว้แต่งหน้าแต่ตอนนี้เราใส่มาก่อนให้มะเขือพวงขาดไม่ได้สำหรับแกงพะแนงใช่อ่า
โอเค
โอเคใส่ลงมาได้เลยอ่าแกงของเราในวันนี้เนี่ยเราจะนำไปถวายพระที่วัดดังนั้นเพื่อตั้งใจที่จะทำแกงกับผักเนี่ยแยกจากกันและเดี๋ยวพอไปถึงที่วัดเนี่ยพี่ก็จะเอาผักผสมกับแกงแล้วค่อยถวายกับพระเพื่อที่จะได้ทำให้เนื้อของผักไม่เละแล้วก็สีสันน่ารับประทาน
พี่เอิร์ธลองตักเสิร์ฟให้หมูแดงดูหน่อยได้ไหมคะว่าพะแนงเวลาเสริมผักมาแล้วจานเนี้ยจะหน้าตาเป็นยังไง
ได้เลยครับแล้วก็จะเตรียมชามให้เรียบร้อย อย่างที่เมื่อกี้พี่บอกไปว่า ผักเนี่ยเราเสริมผักใช่ไหมแต่ว่าเราจะเสิร์ฟแยกคราวนี้พอเราเสิร์ฟรวมเนี่ย ผักเนี่ยควรจะทำให้สุกมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปต้มอยู่ในหม้อเนาะดังนั้นเนี่ยพี่เอิร์ธก็จะนำผัก ทั้งหมดที่เมื่อกี้พูดไปเนี่ยไปทำให้สุกก่อนด้วยวิธีการลวกยกเว้นอย่างเดียวก็คือฟักทอง ฟักทองเนี่ยพี่เอิร์ธเลือกใช้วิธีการย่างบนกระทะเพราะว่าอยากได้ความหอมของฟักทองเวลาย่างเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนอกจากนั้นเองเนี่ยเวลาย่างเนี่ยเนื้อฟักทองจะไม่เละจนเกินไปเพราะถ้าเอาไปต้มหรือเอาไปลวกเนี่ยพอสุกแล้วเนี่ยเนื้อมันจะเละค่อนข้างง่ายอ่ะ แกงเราตักใส่ชามเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะ ตักผักที่เรา สีส้ม ไล่เรียงไปนะครับโอเคแล้วเหมือนกันนะครับ เหลือตรงกลางไว้นิดนึงอ่ะอันนี้สำคัญนิดนึงก็คือผักสีเขียวเนี่ยถ้าจะลวกพี่แนะนำว่าน้ำที่ลวกใส่เกลือด้วยแล้วพอลวกเสร็จแล้วเนี่ยเอามาแช่ในน้ำเย็น
ค่ะ
ยิ่งมีน้ำแข็งยิ่งดีเพราะว่า จะทำให้สีสันของผักสีเขียวเนี่ยยังคงเขียวอย่างเงี้ยตลอดเพราะถ้าปล่อยให้สุกยาวไปเลยเนี่ยมันก็จะเขียวคล้ำลงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะใส่ลงไปข้างๆแบบนี้ เนาะโอเคอ่ะหมูแดงลองไหม พริกชี้ฟ้าแดงใส่ตรงกลางโอเค ลงไปอ่ะแล้วก็ on top ไปแบบนี้ ปิดท้ายด้วยอันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่พี่ใส่นิดนึงก็คือหัวกะทิ เนาะราดลงไปนิดนึง
โอ้โห พี่เอิร์ธสีสันสวยงามมากค่ะ
ใช
อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็สารอาหาร
่
และที่สำคัญก็ตอบโจทย์ของอาจารย์จงจิตที่ให้ไว้เลยค่ะ
แน่นอน